ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนนะครับ อยู่กับเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ดัชนีตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดี SET Index เพิ่มขึ้น สิบสอง จุดนะครับ บวก หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า จุด มูลค่าการซื้อขาย สามจุดสาม หมื่นล้านบาท มีจำนวนหุ้นปรับขึ้นทั้งหมด สามร้อยหก บริษัท ส่วนหุ้นปรับลง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บริษัท ภาพรวมวันนี้ต้องบอกว่าดัชนีปรับขึ้นในทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นต่างประเทศ รับข่าวในเรื่องของ trade war ที่มีสัญญาณบวกนะครับ โดยเฉพาะในช่วงใกล้ๆเที่ยงเนี่ยนะครับ สำนักข่าวบูมเบิร์กก็ออกรายงาน ว่าจีนเองเนี่ยเตรียมพิจารณายกเว้นภาษีนำเข้าสินค้าบางรายการ ที่มีการนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา นะครับ ส่วนในบ้านเราก็ มียอดส่งออกไทยเดือนมีนาคมโตแรง นะโดยเฉพาะกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็คอมพิวเตอร์เนี่ยโอ้โหโตดีมาก โดยมี sector ที่ปรับขึ้นหนุนดัชนีในวันนี้ก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ กลุ่มพลังงาน กลุ่มค้าปลีก กลุ่มโรงพยาบาล นะครับ ส่วน sector ที่ปรับลง นะฮะมีกลุ่มธนาคารอยู่นะครับ หลายคนก็ยังคงกังวลอยู่เหมือนเดิมนะครับ ว่าการประชุมของแบงก์ชาติในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่า นะครับ มาดูกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวโดดเด่น รายตัวกันบ้าง ราย sector กันบ้างนะ เริ่มกันที่กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก่อน เพราะวันนี้เนี่ยคือ The แบก ของจริงนะนะครับ โดยเฉพาะ Delta นะครับ วันนี้ Delta บวกขึ้นไป แปดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามด้วย KCE ห้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ HANA เจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และปิดท้ายด้วย Calcom บวกไปได้ ห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าภาพใหญ่นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นการปรับขึ้น ในทิศทางเดียวกับ หุ้นกลุ่มเทคในตลาดต่างประเทศ นะครับ ถ้าเป็นเรื่องในประเทศก็ต้องบอกว่า ตัวเลขยอดส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของไทยนะในเดือนมีนาคมเนี่ยโตแรงจริงๆครับนักลงทุน บวกขึ้นไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ year on year ส่งผลให้ สาม เดือนแรกเนี่ยบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ประเด็นนี้ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มมีความหวังในทิศทางบวกว่าเอ๊ะถ้าตัวเลขยอดส่งออกมันออกมาดีแบบนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้งบ ของผู้ประกอบการในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ที่เคยแย่นะครับในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเห็นสัญญาณการฟื้นตัว หรือไม่นะฮะก็ลองติดตามดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักหน่อยเนี่ยเดลต้าก็จะมีการประกาศงบออกมาให้เราเห็นแล้วนะครับว่า สิ่งที่ตลาดเล่นกันอยู่ตรงนี้กับงบที่มันจะออกมาเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ ถ้าหากว่างบออกมาไม่ดีนะครับ ก็คงจะเห็นการลงโทษกันแหละนะครับ ในการซื้อขายในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ลองติดตามกันดูนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มนิคมอุตสาหกรรม อมตะบวกขึ้นมา สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู เอช เอ บวก สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ข่าวเดียวกันครับนะข่าวเดียวกันก็คือ ปรับขึ้นเนี่ยนะครับรับข่าวในเรื่องของ trade war ที่มันมีสัญญาณผ่อนคลายถูกไหมโดยเฉพาะข่าวจีนเนี่ยนะเตรียมพิจารณายกเว้นภาษีนำเข้าสินค้าบางรายการจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมันทำให้ความรู้สึกของนักลงทุนที่เคยกลัวเคยกังวลในเรื่องของ trade war เนี่ยนะครับ กลับมามีมุมมองที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้น ผสานกับเวียดนามเองเนี่ยครับก็ เริ่มเดินหน้าเจรจากับ หน่วยแทน ทางการค้าของสหรัฐอเมริกาละ นะครับวันนี้ก็เลยทำให้มีการเข้ามาเก็งกำไรหุ้นที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจเวียดนาม นะครับโดยเฉพาะกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมทั้งอมตะและก็ ดับเบิลยู เอช เอ ซึ่งมีนิคมอุตสาหกรรมอยู่ในเวียดนามวันนี้ก็กลับมาฟื้นตัวได้ค่อนข้างดี นะครับหรือจะพูดง่ายๆนะนะครับถ้าวันไหนก็ตามที่มันมีข่าว ที่เป็นโทนบวกเกี่ยวกับเรื่อง trade war เนี่ย อมตะกับ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยนะครับก็มักจะเห็นแรงเก็งกำไร นะครับซึ่งต้องยอมรับตรงๆว่าในช่วงที่มันเกิด reciprocal tax เนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนเนี่ยนะอมตะกับ ดับเบิลยู เอช เอ นี่คือลงหนักมากนะนะลงหนักลงเยอะ ที่สุดนะครับในบรรดา หุ้นที่ได้รับผลกระทบจาก trade war ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ข่าวเนี้ยนะครับในเรื่องของ trade war เนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณทางบวกเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ไม่แปลกใจที่จะเห็นการฟื้นตัวอย่างแรงหรือเร็วนะครับของอมตะกับ ดับเบิลยู เอช เอ นะฮะก็ลองตามตามข่าวกันดูนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ Gulf Energy วันนี้บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะนะครับถ้าดูในเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยต้องบอกว่ามีจิตวิทยาบวกนะครับจากการที่ราคาก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกเนี่ยมีการลดลงแบบต่อเนื่องเลย นะครับล่าสุดเนี่ยตัวนายแม็กนายเมกแก๊สเนี่ยนะครับ ลดลงนะฮะไปอยู่ที่ระดับ สองจุดเก้าสาม ดอลลาร์ต่อ เอ็ม เอ็ม บี ที ยู นะครับลดลงเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับวันก่อนหน้า แต่ M to date เนี่ยก็คือตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนนะครับมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยลบไปแล้วเนี่ยถึง ยี่สิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะต้นทุนก๊าซยิ่งลดลงเยอะเท่าไหร่ มันจะยิ่งหนุน กำไรนะฮะของผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าเนี่ย ปรับตัวขึ้นนั่นเอง นะครับประกอบกับ Gulf เนี่ยนะครับคือหุ้นที่มี Market Cap ติดหนึ่งในห้า ที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดของ Set Index นะ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ฮะ คืออะไรรู้ไหมฮะจะเริ่มมีการเปิดขายกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นเม็ดเงินใหม่นะจากกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ หนึ่งในเป้าหมายของการเข้าซื้อคงจะหนีไม่พ้น Gulf Energy นะครับ ปิดท้ายกันที่ตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับวันนี้พลิกปิดบวกได้ สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้โอ้โหนะครับ ราคานี้ปรับตัวลดลง ตามบำรุงราษฎร์ ทั้งๆที่ผลประกอบการในคนละเรื่องคนละราวนะ บำรุงราษฎร์เนี่ยงบออกมาไม่ดีถูกไหมครับนักลงทุน คือหดตัวทั้ง Q on Q และ Year on Year รายได้จากผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยลดลง นะครับแต่ในส่วนของ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยมันคนละอย่างกันนะครับแต่นักลงทุนเนี่ยนะครับพอเห็นตัวนึงไม่ดีก็เทขายอีกตัวนึงตามเพราะคิดว่ามันจะเป็นไปในทางเดียวกัน นะครับแต่พอไปดูลึกๆแล้วเนี่ยนะครับ ผลกำไรของ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยมันไม่ได้แย่เหมือนบำรุงราษฎร์ นักวิเคราะห์ของเราเนี่ยนะครับเคยออกบทวิเคราะห์ พรีวิว งบ หนึ่ง คิว สองห้า มาแล้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า เมษายน เราคาดนะครับว่ากำไรสุทธิในไตรมาสที่หนึ่งของ บี ดี เอ็ม เอส นะ จะทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับ นะฮะจะทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์รายได้ของผู้ป่วยต่างชาติไม่ได้ลดลงเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับรายได้จากผู้ป่วยในประเทศก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญด้วยเพราะว่าไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยมันมีการระบาดนะของโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจอ่ะ นะครับช่วง พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆนะครับแล้วก็ ไข้หวัดใหญ่ที่ระบาดกันเยอะๆตรงเนี้ยมันทำให้ผู้ประกอบการอย่าง บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยมีรายได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของ บี ดี เอ็ม เอส นะครับเรายังแนะนำซื้อนะ นะครับตามปัจจัยพื้นฐานเนี่ยให้เป้าที่ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับทั้งหมดนี้คือเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับ